สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าธรรมะจริงๆเนี่ยมีอยู่นะแล้วก็ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยนะก็มีอยู่ นะอริยบุคคลนะครับก็มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมจะพูดอย่างนี้นะครับว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะถ้าบุคคลที่เจริญสติภาวนานะเข้าถึงธรรมนะครับ เอ่อเข้าเฝ้าถึงพระพุทธเจ้านะที่จิตใจได้เนี่ย พระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันหรือพูดง่ายคือเนื้อเดียวกันนั่นเองนะหรือเราจะบอกว่า พระรัตนตรัยนะที่มีองค์สามเนี่ยจริงๆแล้วคือเนื้อเดียวกันนะ แล้วก็แบบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะเข้าถึงธรรมแท้นะเข้าถึงโลกุตตรธรรมเข้าถึงนิพพานเนี่ยเรียกว่าธรรมแท้ ต่อมาพระองค์ประกาศศาสนานะเหล่าสาวกนะที่ติดตามฟังคำสอนพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติตาม แล้วก็รู้เห็นอย่างเดียวพระพุทธเจ้าเข้าถึงธรรมแท้เนี่ยเพราะนั้นพระรัตนตรัยนะที่มีองค์สามพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมนะแล้วก็พระอริยสงฆ์เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใครก็แล้วแต่ให้ให้ความเคารพในศีลในธรรมนะหรือพูดง่ายคือปีนเกลียวกับธรรมนะแต่แน่นอนครับปีนเกลียวกับธรรมเนี่ยถ้าเราฟังก็คือเอ๊ะธรรมเนี่ยมันเป็นนามธรรมนี่แต่อย่าลืมนะ บุคคลที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมเนี่ยในศาสนาพุทธเรียกว่าอริยบุคคลซึ่งมีสี่ประเภทนะขั้นต้นสุดเลยก็คือพระโสดาบันนะขั้นถัดมาคือพระสกิทาคามีนะขั้นต่อมาคือพระอนาคามีขั้นสูงสุดเนี่ยก็คือพระอรหันต์นะครับ ถึงแม้ว่านะครับนะพระนะโสดาบันนะพระสกิทาคามีนะพระอนาคามีเนี่ยยังมีกิเลสสังโยชน์อยู่พูดง่ายคือกิเลสยังไม่สิ้นนะ แต่เนื่องจากว่าจิตของท่านเนี่ยนะเข้าถึงโลกุตตรธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าบุคคลเนี่ยนะที่ไปปีนเกลียวกับธรรมนะไปปีนเกลียวกับบุคคลนะซึ่งเป็นอริยชนเนี่ย ก็น่ากลัวนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อปีนเกลียวกับธรรมเนี่ยก็คือการปีนเกลียวกับพระพุทธเจ้า นะและคำถามคือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้อะไรล่ะ ก็ตรัสรู้อริยสัจสี่ นะตรัสรู้ในเรื่องของทุกข์ในเรื่องของสมุทัยเหตุให้เกิดความทุกข์ในเรื่องของ นิโรธนิพพานนะแล้วก็ในเรื่องของ อริยมรรคมีองค์แปดประการนะเหตุนะให้ถึงซึ่งนิโรธนิพพานความดับทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราปีนเกลียวกับธรรมนะโดยเฉพาะบุคคลนะบุคคลที่เรียกว่าเข้าถึงธรรมแล้วในศาสนาพุทธก็เรียกว่านะมีอริยะบุคคลนะสี่ประเภท อันนี้พระอรหันต์เนี่ยก็คือเข้าถึงธรรมแท้ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเราพูดถึงเปรียบเทียบเปรียบเทียบนะ ส่วนพระอนาคามีเนี่ยเข้าถึงธรรมอาจ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพระสกิทาคามีเข้าถึงธรรม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็พระโสดาบันเนี่ยเข้าถึงธรรม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละก็แปลว่าอะไรครับก็ลดหลั่นกันลงมานะเพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ยนะซึ่งไม่มีศีลธรรมเลย นะครับแล้วไปปีนเกลียวกับบุคคลที่มีศีลธรรมนะในพระอริยบุคคลสี่ประเภทเนี่ยน่ากลัว เพราะว่าการปีนเกลียวกับนะธรรมนะปีนเกลียวกับนะบุคคลที่เข้าถึงธรรมเนี่ยก็คือปีนเกลียวกับพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือจะปิดทางมรรคผลนิพพานพูดง่ายๆคือเมื่อปิดทางมรรคผลนิพพานเนี่ยความทุกข์นะซึ่งก็คือการดับทุกข์ก็คือนิพพานเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากหรือพูดง่ายๆก็คือมีโอกาสที่จะหลงเดินทางผิด นะเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นานนะในสังสารวัฏนั่นเองจึงพึงระมัดระวังนะครับสำหรับหลายท่านเนี่ยที่ไม่ให้ความเคารพเรื่องศีลธรรมนะมองเรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องตลกบ้างเรื่องอะไรบ้างนะตอนนี้ธรรมเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในบุคคลนะผู้เข้าถึงธรรมนี่สิอันนี้น่าเป็นห่วงนะบางคนเนี่ยก็เรียกว่าไปละเมิดบุคคลเข้านะไปละเมิดไปทำสิ่งที่ปีนเกลียวนะกับศีลธรรมในบุคคลซึ่งเป็นอริยชนอริยบุคคลเข้าเนี่ย ก็ เทียบกับว่าปีนเกลียวกับพระพุทธเจ้าทีเดียวเพราะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ พระรัตนตรัยเนี่ยองค์สามก็จริงนะแต่ว่าถ้าใครเข้าถึงธรรมแท้แล้วเนี่ยจะเข้าใจเลยนะครับว่าพระรัตนตรัยเนี่ยคือหนึ่งเดียวกัน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่เป็นหนึ่งเดียวกันพึงระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะจะปิดทางตนเองนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ